เราจะไป Amsterdam Baby, how many suitcase you have?
There was once a day that I would pray for you.
Too many.
I'd go and misbehave just so you'd notice too.
How long you go for?
Four days.
Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view.
Woo! Woo!
I feel good,
Proper American shop, double the size, maybe triple.
you look great. I like you, I can't wait.
Triple เหล้า สามตัว
Our first time, our first
Cheers.
Cheers.
date. You're so fine.
ฮัลโหลเดินทางจากบ้าน Kilburn High Road เราจะไปยูสตันกันค่ะ หนาวมากตอนนี้ติดลบสามองศาไปส่องไปทำสตอนนี้เราอยู่ที่ King Cross อ่า International Station ค่ะ ทุกคนกำลังรอเช็คอินกัน วันนี้ All by Luktan ไปไหนกันเอ่ย เราจะไป Amsterdam เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันสัก สี่ห้า วัน ตาลจะทำคลิปวิดีโอมาฝาก วันนี้ตั้งใจว่าบอกสามีขอนั่งรถไฟไปนะ เพราะว่าอยากได้คอนเทนต์จากรถไฟด้วย ตาลเคยนั่งรถไฟไป ถ้าจำไม่ผิดปี สองพันสิบเจ็ด นั่งจาก King Cross ไปปารีสกับเพื่อนสาว ไปกันสี่คนตอนนั้นสนุกมาก ตอนนี้เราจะมาเช็คอินกันแล้วค่ะ คิวยาวเช็คอิน มีที่ช้อปปิ้งให้กรุบกริบนะคะ ส่วนดิวตี้ฟรีก็จะอยู่ข้างใน ก็จะคล้ายๆกับ Airport แต่ก็แบบเออจะเล็กกว่า เพราะว่าไปได้ที่ยุโรปเป็นบางประเทศนะคะ สามารถไปเช็คอินได้ตอน เก้าโมงสี่สิบห้า ตอนนี้แกลมก็เลยเป็นนั่งสั่งกาแฟรอ Baby, how many suitcase you have?
Too many.
How long you go for?
Four days.
แล้วก็ไปกี่วันไปสี่วันค่ะ มันหนาว เอาไปเยอะๆ เช็คอินก็จะคล้ายๆกับที่ Airport นะคะ ก็จะเข้าไปตรงนี้มีสแกนเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปแบบเอ็กซเรย์เช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลย Passport Control เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้ว เราทำอะไรกัน Baby, what you doing now?
Drinking more.
<laughs>
We need it.
Let's why because holiday starting now. เราจะมาซื้อดื่มกันแล้วค่ะ แล้วก็นั่งรอรถไฟกันจ้า เราอยู่บนรถไฟแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็ I'm gonna go to get some more drink
Sounds good.
<laughs> เพราะว่าตาลอะอยากจะแบบว่าพาทุกคนไปดูว่าอยู่บนรถไฟเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ตาลอยู่ coach C ค่ะเป็นอย่างนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะไปกัน four hour จากนี่ to Amsterdam นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตาลจะไปหา snack แล้วก็ดื่มให้แกรมก่อน เราจะไปกันประมาณโค้ชแกรมบอกว่าประมาณโค้ชแปดแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตาลเดินไป แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อดื่มกัน ไป ไปค่ะ ทุกคนจ๋าเรามาถึงโค้ชแปดกันแล้ว แล้วก็ตาลได้ซื้อดื่มแล้ว เราเชื่อไหมว่า น้องคนนี้เป็นคนไทย น่ารักมาก พอดีเจอแบบที่บัตรเขา แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนไทย ได้ดื่มแล้ว ฮัลโหล มาถึง Amsterdam แล้วค่ะตอนนี้ อากาศหนาวนิดนึง ก็ความจริงต้องถึงภายใน สี่ ชั่วโมง แต่ว่ารถไฟมัน delay เราก็ผ่านฝรั่งเศสมา ผ่านบรัสเซลส์เบลเยียมมา แล้วก็มาถึง Amsterdam แล้ว ตอนนี้เราก็จะเข้าโรงแรมกันแล้วค่ะ รอบนี้ตาลพักที่ Hard Rock Cafe เดี๋ยวมารีวิวโรงแรมให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พักในเครือของ Hard Rock Cafe ยังไม่เคยพักที่นี่นะคะ แต่เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เวลาที่นี่ห้าทุ่มครึ่งแล้ว นี่ check in late มาก ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ววู้ nice นี่ Hard Rock in Amsterdam Oh, nice.
I like it.
Mm, not bad. No, four star hotel อย่างนี้
Four. Yeah.
Four star hotel.
I think five in most countries, but
อ่า
in Amsterdam it's four.
Good morning from Amsterdam เมื่อคืนมาถึงดึกมาก ไม่ได้รีวิวห้องตอนกลางวันเลย เดี๋ยวตรงนี้เป็นห้องที่ติดริมคลองนะคะ Amsterdam นี่ขึ้นชื่อว่าริมคลอง เดี๋ยววันนี้มารีวิวกันนะคะ รีวิวค่ะ อันนี้เป็นทางขึ้นไปนะคะ แล้วอันนี้เดี๋ยวเราเดินไปทัวร์กันค่ะ ไปดูว่าทำอะไร ตรงนี้ก็จะมีแบบเป็น self-service เป็นกาแฟ เป็นน้ำเปล่าให้ดื่ม ส่วนแกรมกำลังชมค่ะ นี่เป็น Hard Rock Cafe เขาก็จะมีเป็นเอกลักษณ์เป็นแบบ Rock Star How is it? Do you like this hotel?
Yeah, it's really good, yeah.
Yeah.
Rockstar Hotel.
Rockstar Hotel. If ten, how many points you give it?
I give it a nine.
Mm, nice. Same like me, actually. I was thinking that. นี่ค่ะก็น่ารัก ถ้าคะแนนเต็มสิบโรงแรมนี้ตันให้เก้าค่ะ ตันชอบตรงมันเรียบร้อยแล้วก็สะอาดสะอ้าน แต่ห้องน้ำแอบให้ที่ให้เก้าเพราะว่าห้องน้ำอะน้ำไหลช้านิดนึง ก็เลยให้แค่เก้าพอค่ะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't.
อันนี้คือบรรยากาศหน้าโรงแรมตาลค่ะ แล้วก็นี่เลย ที่ประเทศนี้เขาจะใช้จักรยานกันฮอลแลนด์อ่าเนเธอร์แลนด์เขาใช้จักรยานกันนะคะ แล้วก็จะมีรถ tram เนี่ยค่ะที่กำลังมา แล้วก็เราจะเดินสวนในส่วนของแบบว่าเอ่อไอ้นี่ไม่ได้นะคะ แบบจักรยานไม่ได้ <laughs> กันต้องถอยมาเพราะเป็นรถ tram อย่างนี้ช้อปปิ้งเครื่องดื่มมีให้เลือกเยอะมากเลยอะหลากหลายดีแล้วก็อยู่ใน fridge เก็บตู้เย็นด้วย ส่วนคนประเทศนี้เหมือนกันเลยอะชาวยุโรปนี่คือแบบดื่มเบียร์แทนน้ำ แล้วมาเมืองดัชต้องนี่เลยชีสต้องลองค่ะ อร่อย
A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Woo!
You sip wine,
Woo! Woo!
I drink straight. Don't waste time to my place.
Like that.
I feel my heart erase.
Then we're gonna call B fifty-two.
Oh, they're like um, little baby Guinnesses.
Yes. Are you ready, Graham?
Always ready.
Another one coming. เราสามตัวเองเบาๆ กรุบกริบช็อตแรกของวัน <laughs> กรุบกริบเบาได้เบา Please.
Proper American shot, double the size, maybe triple.
Triple เหล้าสามตัว
Cheers.
Cheers ไปแล้วนะ อืมเลิศ
Actually, it's all right.
How's it?
Good.
Good.
Maybe one more later.
Oh no. วันนี้จะขออนุญาต present อาหารก่อน วันนี้เรามากินเป็น brunch ค่ะ เป็นแพนเค้กนะคะ homemade pancake ค่ะ สับปะรดแล้วก็ไก่นะคะ ก่อนที่จะไปวันนี้ตาลขออนุญาตฝากแล้วก็ปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปต่อคลิปที่ สอง ว่าเราจะไปทำอะไรกันที่ Amsterdam มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย โอเค Do you want to say something, Mister Hall?
Yeah, press like and subscribe to All By Luktan.
เย้ขอบคุณ
Thank you. ขอบคุณครับ Sorry about the chip.
ขอบคุณค่ะอืมขออนุญาตไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ Subscribe ให้ลูกตาลด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แพนเค้ก Amsterdam มันแบบอืมน่ากินมากยืดๆแบบนี้เลยค่ะโอ้กว่าจะใช้นะนุ่มก็แบบ อืมน่ากินกันแล้วนะคะ